สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับดิฉัน Ami ครูหมอดูตาทิพย์สำหรับคลิปในวันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆ ที่นะคะอาจจะยังไม่เคยรู้ความหมายของราศีนะคะพื้นดวงโดยทั่วไปของราศีต่างๆค่ะมีความหมายอย่างไรและมีดวงดาวหรือตัวเลขประจำตัวคืออะไรนะคะ โดยเฉพาะ ท่านใดที่กำลังศึกษาโหราศาสตร์นะคะสิ่งแรกเลยที่เราจะต้องเรียนรู้นอกจากความหมายของดาว หมายเลขแล้วเรายังต้องเรียนรู้เกี่ยวกับราศีเริ่มตั้งแต่ราศีเมษนะคะโดยโหราศาสตร์เนี่ยทุกแขนงค่ะ ของไทยเราก็มีราศีแต่จะเรียกว่าจักรราศีค่ะของตะวันตกก็เรียกว่าราศีนั่นเองนะคะและเราอาจจะเคยได้ยินคำว่าลัคนาราศีมันแตกต่างกันอย่างไรความหมายมัน คืออะไรนะคะแต่วันนี้จะไม่ได้มาพูดถึงความหมายของ ราศีหรือลัคนาแต่วันนี้จะพาเพื่อนๆมารู้ถึงราศีเมษพื้นดวงชะตาเป็นแบบไหนนะคะและมีดวงดาวประจำตัวคืออะไร ให้ความหมายราศีแบบไหนนะคะสำหรับคลิปนี้เหมาะกับใครเหมาะที่คนต้องการที่จะเรียนรู้พื้นดวงชะตาของตัวเองค่ะและลองไปพิจารณาดูว่าเรามีนิสัยอุปนิสัยตามนี้หรือไม่มีความชอบ แบบบางเรื่องตามนี้หรือไม่นะคะนอกจากนี้ค่ะอุปนิสัยใจคอชีวิตการงานเราใกล้เคียงกับ ราศี ที่ดิฉันจะทำคลิปแบ่งปันนี้หรือไม่ต้องบอกก่อนนะคะคลิปนี้มุ่งเน้นเป็นการนะคะดูพื้นดวงชะตาและความหมายของราศีตาม ดวงดาวค่ะเพราะแต่ละราศีจะมีดาวประจำตัวและดาวที่เกี่ยวข้องค่ะโดยเฉพาะนักศึกษาโหราศาสตร์มือใหม่ๆ ซึ่งจะต้องจำให้ได้ว่าดาวนะคะดาวประจำตัวของราศีเมษคือดาวอะไรและมีดาวอะไรที่จะส่งผลที่เป็นพื้นดวงไม่เกี่ยวกับจรค่ะในแต่ละปีก็จะมีดาวจรแต่พื้นดวงเราต้องรู้เลยค่ะนะคะพื้นนะคะพื้นดวงของราศีเมษจะมีดาวอะไรที่เกี่ยวข้องบ้างในคลิปในวันนี้นะคะก็เหมาะทั้งคนที่อยากรู้พื้นดวงของตัวเองและ คนที่กำลังศึกษาหรือมือใหม่ ใน การเป็นนักพยากรณ์ก็สามารถนำคลิปนี้ไปต่อยอดหรือไปศึกษาเพิ่มเติมต่อได้นะคะ และคลิปนี้ไม่ใช่เป็นการดูดวงชะตาเจาะลึกนะคะเพื่อนแต่มันเป็นการดูพื้นดวงชะตาตามความหมายของดาว และดาวไหนที่เกี่ยวข้องส่งผลต่อชีวิตนะคะ เป็นเหมือนพื้นฐานที่เรา นะสามารถที่จะรู้พื้นฐานของดวงดาวประจำตัวของเราได้หรือดาวที่เกี่ยวข้องกับเราได้นะคะ หากใครเกิดสีราศีเมษค่ะนะคะ แต่ถ้าเราต้องการดูเจาะต่อปีต่อไตรมาสนะคะ นั่นคือการดูดวงนะคะ ดูดวงชะตาเป็นรายสีเป็นรายเดือนเป็นรายปี ในแต่ละปีก็จะมีนะคะดวงดาวที่ส่งผลกระทบต่อปีต่อเดือนที่มันวิ่งผ่านหรือมันวิ่งนะคะ เข้ามาในราศีนั่นคือการดูเจาะเป็นรายปีรายเดือนแต่ คลิปนี้เป็นการดูพื้นดวงโดยทั่วไปนะคะ เรามาเริ่มนะคะดู เรามาเริ่มดูราศีแรกคือราศีเมษค่ะ ราศีเมษนะคะเป็นราศีแรกในจักรราศีไทยค่ะ และก็โหราศาสตร์ตะวันตกก็ยึดราศีเมษเป็น ราศีอันดับที่หนึ่งเช่นเดียวกันค่ะ เราจะเห็นว่านะคะเรื่องของดวงดาวเรื่องของโหราศาสตร์ไทย ราศีหรือนะพลังตัวเลขที่เราเข้าใจกันนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ ก็เป็นความเชื่อ มีมาอันยาวนานค่ะ ของคนไทยเรานะคะ ราศีที่เรามักพูดถึงกันบ่อยๆนะคะ มีทุกเดือนมีทุกไตรมาสมีทุกปี จะต้องมีการ ออกมาทำนายออกมาวิเคราะห์นะคะ ดวงดาวต่างๆ ชีวิตของคนผ่านราศีนั่นเอง โดยการทำนายผ่านราศีไม่ได้เจาะจงดวงชะตาใคร แต่เป็นเกณฑ์นั่นเอง เกณฑ์ว่าราศีนี้นะคะ จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง นั่นคือเป็นการทำนายแบบเกณฑ์ ไม่ได้เจาะดวงชะตาของใครคนใดคนหนึ่งโดยเฉพาะนะคะ นะ นั่นคือความหมายโดยทั่วไปในการทำนายเกณฑ์ของราศีหรือลัคนาราศีนะคะ เรามารู้จักนะคะว่าราศีเมษ มันมาจากนะคะอะไรนะคะ ราศีเมษแปลว่าแกะตัวผู้ เป็นราศีแรกตามตำราของโหราศาสตร์ตะวันตกและโหราศาสตร์ไทยดั้งเดิมนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของแกะตัวผู้ช่วงวันที่ครบที่ครอบคลุมของราศีเมษนั้นคือช่วงระหว่างวันนะคะ ก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบ เมษายน จะถือว่าเป็นราศีเมษตามแบบนิลายนะคะ จะครอบคลุมระหว่างนะคะ ของไทยเราก็เช่นเดียวกันนะคะ อ่าของไทยเราก็ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมจนถึง ยี่สิบ เมษายน ในส่วนของนิลายหรือนะคะ ลัคนานะคะบางทีก็นับตั้งแต่ สิบห้า เมษายนจนถึง สิบห้า พฤษภาคมนะคะราศีเมษเป็นราศีแรกในจักร จักรราศีไทยของโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะดาว ดาวที่ควบคุมนะคะเป็นดาวอังคารหรือหมายเลขสามเทพเจ้าแห่งสงครามเพศชายธาตุไฟลักษณะสำคัญของชาวราศีเมษคือ นะคะนักรบ นะคะ มักจะมีบุคลิกเร่งนะคะ เร่งรีบใจร้อนมั่นใจ ดาวอังคารนะคะหมายเลขสามหมายถึง ทางตำรานะคะอัตตนะ เลขสามเปรียบดังคนรับใช้ต้องได้รับบริการคนอื่นเสมอเป็นคนสันโดษกินน้อยใช้น้อยนอกจากนี้ความหมายในเรื่องของไตรสาม พระภูมิพระธรรมพระสงฆ์ ซกลกคิ้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองฉะนั้นหมายเลขสามนอกจากนี้ยังหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยและยังหมายถึงปีกาป้องกันสิ่งชั่วร้ายอีกนะคะดาวอังคารจะหมายถึงการขยันต่อสู้กีฬารถก่อสร้างราชการหมอฟันผ่าตัดวิศวะทนายความ และถ้าเป็นธาตุก็เป็นธาตุลมใบใบหน้าฟันปากอวัยวะเพศทวารหนัก และนะคะอย่างที่รู้นะคะเวลาไปทำนายนัก โหราศาสตร์ก็จะนำนะคะดาวอังคารหมายเลขสามเข้าไปทำนายเสมอค่ะในราศีนะคะ ฉะนั้น นักพยากรณ์มือใหม่นะคะพื้นฐานเลยต้องรู้ดาวนะคะดาวอังคารหมายถึงอะไรหมายเลขสามหมายถึงอะไรเพราะจะต้องนำไปประกอบในการทำนายราศีเช่นเดียวกันค่ะนะคะ นี่คือสิ่งที่ต้องรู้นอกจากนี้หมายเลขสามยังหมายถึงการเกิดด้วยหมายถึงการนะคะนักรบนะคะมีพลังงานนะคะเป็นพลังงานนะคะหมายถึงเพศด้วยคือเพศชายนะคะจะมีความตื่นตัวง่ายนะคะถ้าหมายถึงอวัยวะเพศก็จะสื่อถึงอวัยวะเพศจะมีความตื่นตัวเร็วง่ายนะคะ ถ้าพูดถึงอารมณ์ก็จะเป็นคนอารมณ์อ่อนไหวง่ายหรือเจ้าชู้นั่นเองนะคะราศีเมษเป็นดาวประจำ ราศีของดาวอังคารนะคะพูดง่ายๆคือราศีเมษเป็นดาวประจำของดาวอังคารนั่นเองนะคะถูกตั้งชื่อตามเทพเทพเจ้าแห่งสงครามของโรมันซึ่งมีนิสัยห้าวหาญไม่กลัวใคร อันเป็นลักษณะนิสัยที่พบในคนที่เกิดราศีนี้ ด้วยดาวประจำราศีนี้ทำให้คนที่เกิดราศีเมษเป็นคนมีพลังกำลังแข็งแรงร่าเริงอดทนมุ่ง มุ่งมั่นตรงไปตรงมามีเป้าหมายโดยไม่มัว นะคะแต่ พี่ลีพี่ไล ให้เสียการส่วนใหญ่ต้องการจะทำอะไรก็จะมุ่งมั่นนะคะลงมือทำเลยจะขยันมากนะคะลุยๆอย่างเดียวค่ะลักษณะอุปนิสัยคนราศีนี้เป็นคนสู้ไม่ถอย ต่อ ต่อต้านสิ่งผิดและต่อสู้เพื่อสิ่งที่ถูกมีความเป็นผู้บุกเบิกและ นักรบ ริเริ่มหากตัดสินใจแล้วก็จะตั้งมั่นฝ่าฟันโดยไม่คำนึงถึงอุป อุปสรรคปัญหา นะคะมากมายเพียงใดคนราศีเมษก็ไม่ไม่ยำเกรงนั่นเองเพราะคนราศีนี้มีความกล้าหาญภายในจึงมั่นใจในความสามารถที่มีอยู่นอกจากนี้ยังเป็นคนมีจิตวิญญาณของการเผชิญภัยมากพอๆกับมีเป้าหมายชัดเจนจนบางทีก็ทำให้ราศีนี้ออกจะดูนะคะ บุ่มบามขาดความยั้งคิดนะคะผลลัพธ์ที่จะตามมามักจะใจร้อนควบคู่ไปด้วยนะคะอิทธิพลจากดาว ประจำราศียังส่งผลต่อกำลังด้านจิตใจความมีชีวิตชีวาและความมุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จด้วยโดยราศีเมษจะเป็นคนใช้ชีวิต ก้าวไปข้างหน้าอย่างเต็มไปด้วยพลังและไม่หวั่นกลัวมีความตั้งใจความอดทนซึ่งความกล้านี้บางครั้งก็ส่งผลตรง ตรงกันข้ามให้กับราศีเมษมองข้ามอันตรายที่อาจเกิดขึ้นได้โดยไม่ทันรู้ตัว หรือทำให้สูญเสียความสมดุลที่ควรมีไปอย่างไรก็ตามความตั้งใจที่จะไปสู่เป้าหมายและประสบความสำเร็จนั้นมีพลังมากความล้มเหลวจึงสามารถหยุดยั้งคนราศีเมษไว้ได้แค่ชั่วคราวก่อนที่พวกเขาจะก้าวไปอีกด้านหนึ่งด้วยความตั้งใจอันแรงกล้าเช่นเดิม พลังงานแห่งดาวอังคารทำให้คนราศีนี้ชื่นชอบการออกกำลังกายการเผชิญภัยการเดินทางพร้อมกันนั้น ก็เป็นคนซื่อสัตย์เชื่อถือได้และมักแสดงออกถึงปฏิภาณไหวพริบเกี่ยวกับฝีมือในด้านกลไกสมองแต่อิทธิพลของดาวอังคารก็อาจส่งผล ในทางลบได้เช่นกันนั่นก็คือทำให้คนราศีนี้ค่อนข้างร้อน รุนแรงเจ้ายศเจ้าอย่างหุนหันพลันแล่นขี้อิจฉามีแนวโน้มทำตามใจตัวเองในเรื่องที่ไร้ประโยชน์จนเป็นการต่อสู้อันสูญเปล่าเนื่องจากบุคลิกของคนราศีนี้ค่อนข้างขาดความสุขุมรอบคอบจึงจำเป็นที่จะต้องหาตัวช่วยที่มีคุณสมบัติที่จะ ที่ดีจากที่อื่นฉะนั้นข้อด้อยของราศีเมษก็คืออารมณ์ร้อนฉุนเฉียวง่ายมักนะคะหุนหันพลันล่อนตรงนี้หุนหันพลันแล่นนะคะตรงนี้ต้องระมัดระวังแก้ไขให้มันสวดมนต์ไหว้พระไว้ค่ะจะจะช่วยเรื่องอารมณ์รุนแรงอารมณ์ร้อนได้นะคะนอกจากนี้ค่ะสิ่งที่เชื่อมโยงกับคนราศีเมษได้แก่ พืชสกุลสายน้ำผึ้ง ดอกเจอเรนิส ต้นออลี่ ต้นสน ลูบา ผักชนิดหนึ่ง สับปะรด นก นกหัวขวาน นกอินเสือ และฉลาม ดาวอังคารเป็นดาวเคราะห์ที่เกี่ยวข้อง กันอย่างสูงกับเหล็กและโลหะ ส่วนอัญมณีอัญมณีที่คู่กับราศีเมษเหมาะกับ เหมาะเป็นพิเศษคือนิลและทับทิม วันที่เหมาะกับการทำการดีๆต่างๆมากที่สุดคือวันอังคาร สีที่เป็นมงคลก็คือสีโทนเข้มเด่น เช่นสีแดงเลือดเป็นต้น ธรรมชาติของราศีเมษ ราศีเมษมีดาวประจำ สีคือดาวอังคาร ดาวเคราะห์สีแดงเพลิน อันเปี่ยมด้วยพลังงานที่กำลัง ลุกเป็นไฟเป็นตัวแทนของเทพเจ้าแห่งสงครามการลุกลาน บุคลิกใจร้อนชอบการชิง ชิง ชิงชัยในระดับสูง ซึ่งคนราศีเมษก็มีจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้เช่นนั้น คือต้องสู้ให้รู้ รู้ดำรู้แดง ถ้าไม่ชนะให้ ขาดก็แพ้ยับกันไปเลย ในฐานะที่ราศีเมษเป็นลำดับแรกๆในจักรราศีตามระบบโหราศีโหราศาสตร์ไทย ชาวราศีเมษจึงถือว่าเกิดมาเพื่อเป็นอันหนึ่ง ดังนั้นจึงไม่แปลกที่คนราศีนี้มักจะชอบเป็นดาวเด่น ขโมยความสนใจจากผู้คนและเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครๆหลายๆคน ด้วยความมั่นใจที่มีแน่นอนว่าราศีนี้ใจร้อน จนไปถึงอาจจะชอบบงการในบางครั้งนะคะ โดยส่วนใหญ่ คนราศีเมษมักจะเป็นผู้นำเป็นผู้จัดการ เป็นทนายเป็นนักกฎหมาย นะ เป็นเจ้าของกิจการควบคุมสั่งการโดยเฉพาะเมื่ออะไร ไม่เป็นไปดังใจที่ต้องการ แต่ในทางที่เป็นเด็กคนราศีนี้ต้องการได้รับความใส่ใจอย่างสูงจนอาจแสดงออกเกี้ยวกาดออกมาให้เห็น หากไม่ได้สิ่งที่ต้องการ ข้อดีก็คือ ชาวราศีนี้ไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องดึงดูดดึงดูดใจคน จึงมักมีเพื่อนเพื่อนที่ยอมตามนะคะคุณไปสู่การเผชิญภัยครั้งใหม่ๆเสมอ แต่หากคุณเป็นคนราศีเมษอย่าลืมปล่อยให้เพื่อนๆของคุณได้เป็นผู้นำบ้าง ไม่เช่นนั้นอาจทำให้เกิดความบากหมางนะคะ แต่หากคุณทำให้การแข่งขันนั้นมีคุณค่าสำหรับทุกคนได้คุณก็จะประสบความสำเร็จพูดง่ายๆนะคะ ชาวราศีเมษมักจะชอบเป็นผู้นำคนนั่นเองนะคะ หากมีเพื่อนฝูงก็มักจะนำเพื่อนฝูงบางครั้งก็อาจจะทำให้เพื่อนฝูงอิจฉาได้นั่นเองนะคะ ดาวที่ส่งผลต่ออิทธิพลของราศีเมษค่ะ ดาวที่ส่งผลต่ออิทธิพลก็คือดาวอังคารเป็นดาวแห่งกิจกรรม นอกบ้านดาวหลงไหลในสัตว์ซึ่งเป็นลักษณะของราศีเมษและเป็นที่ชื่นชอบของคน ของคนในราศีมังกรราศีที่เป็นนะคะเป็นมิตรกันก็คือราศีมังกรดาว อังคารจะมีลักษณะคึกคักนะคึกขนองอย่าง อย่างพลัน นะเมื่อเทียบกับดาวที่มีความอ่อนโยนกับกันอย่างดาวศุกร์เมื่อประกอบด้วยความแข็งแกร่งผลที่ออกมาจึงเป็นได้ทั้งอารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงง่ายและความกล้าหาญขึ้นอยู่กับ ในเวลานั้นๆบุคลิกของคน จะ ราศีเมษจะจะออกมาแบบใดและกิจกรรมแบบไหน ที่จะกระตุ้นร่างกายของราศีเมษก็อยู่ที่กิจกรรมนั้นเป็นกิจกรรมใหม่เพราะราศีเมษชอบการเรียนรู้นะคะ ราศีเมษนะคะ อ่าเกิดเป็นช่วงระหว่าง ยี่สิบเอ็ด มีนาจนถึง ยี่สิบ เมษา เรามาดูสีประจำตัวราศีเมษกันค่ะที่โดดเด่นและธาตุค่ะสีประจำราศีเมษที่เป็นมงคลก็คือสีแดงธาตุประจำก็คือธาตุไฟลักษณะของ ชาวราศีเมษคือนะคะสรุปก็คือชอบเผชิญภัยกล้าได้กล้าเสียนะคะเป็นคนนะคะ ราศีนี้เป็นคนที่ไม่กลัวอะไรเลยเป็นผู้มี พลกำลังสูงรักอิสระ เกียรติกฎระเบียบต่างๆที่บังคับอาจเป็นคนที่อารมณ์เปลี่ยนแปลงง่ายนะคะข้อเสียที่ต้องระวังหุนหันพลันแล่นไม่อดทนนะคะ ฉะนั้นนะคะต้องระมัดระวังอย่างไรก็ตามราศีนี้เป็นคนที่มีความกระตือรือร้นใจดีในยามฉุกเฉินจะเป็นคนที่คิดได้เร็วมากสัญลักษณ์ประจำราศีก็คือแกะ อาชีพแนะนำคือเป็นผู้นำผู้รับผิดชอบอันผู้รับผิดชอบกฎหมายทนายความผู้พิพากษานะคะเป็นได้หมดนะคะ อัญมณีประจำราศีก็คือเพชรสัตว์ประจำราศีแกะดอกไม้ประจำราศีคือกุหลาบนะคะ นะ สีนำโชค เรารู้แล้วบุคลิกของราศีเรารู้แล้วนะคะ อ่าเรามาดูสไตล์เสื้อผ้าของชาวราศีเมษสไตล์นะคะมีความโดดเด่นใส่เครื่องประดับมีความนะคะคล่องตัวนะคะมักจะชอบใส่เครื่องประดับนะคะนอกจากนี้เนื้อคู่ไหนที่ใช่สำหรับราศีเมษ ราศีเมษเหมาะกับคนที่มีนิสัยใกล้เคียงกันอย่างเช่นราศีเมษด้วยกันเองนะคะหรือราศีธนูราศีเมถุนนะคะที่เป็นคนตั้งใจมุ่งมั่นเวลาเล่นก็เล่นเวลาจริงใจก็จริงใจนี่คือภาพรวมของราศีเมษนะคะที่ดิฉันนำมาแบ่งปันเป็นพื้น ดวงชะตาโดยทั่วไปไม่ได้เจาะรายปีนะคะไม่ได้เจาะดวงชะตาของเพื่อนๆนะคะเพราะมันเป็นการดู ดาวดวงดาวเป็นหลักนั่นเองเพราะการ ทำนายราศีเมษพื้นดวงส่วนใหญ่ก็จะนำนะคะดาวอังคารที่มีอิทธิพลและหมายเลขสามเอามาประกอบในการวิเคราะห์และทำนายดวงชะตาโดยทั่วไปนะคะนี่ก็คือสำหรับ อี พี ที่หนึ่งนะคะ ราศีเมษพื้นฐานโดยทั่วไปค่ะพื้นฐานโดยทั่วไปนี้สามารถดูได้ตลอดชีวิตค่ะดิฉันจะทำนะคะเป็นคลิปทั้งหมดสิบสอง ราศีเป็นพื้นฐานที่สามารถดูได้ตลอดชีวิตค่ะ ข้อดีเรานำเอาไปใช้ค่ะถ้าเป็นจุดไหนที่เป็นข้อเสียในพื้นดวงและเราเองก็มีสิ่งนี้ด้วยนะคะก็นำไปปรับไปแก้ค่ะอย่างเช่นราศีเมษเป็นคนอารมณ์ร้อนใจร้อนหุนหันพลันลุ หุนหันพลันแล่นไม่ค่อยวิเคราะห์นะคะไต่ตองตรงนี้เป็นจุดบกพร่องค่ะก็ต้องมีสติอยู่กับปัจจุบันหมั่นสวดมนต์ไหว้พระค่ะจะช่วยลดอารมณ์ร้อนให้กับราศีเมษ ส่วนราศีเมษข้อดีคืออะไรรู้ไหมคะภาวะความเป็นผู้นำเฉลียวฉลาดค่ะนะคะมีเสน่ห์นะคะมีเสน่ห์ตรงนี้ราศีเมษสามารถนำเสน่ห์ของตัวเองเอาไปบริหารนะคะเอาไปนะคะไปใช้ในการทำงานในการพัฒนาองค์กรในการค้าขายได้ค่ะนะคะและราศีเมษมักจะเป็นผู้นำค่ะนะคะฉะนั้นสิ่งหนึ่งราศีเมษจะต้องทำอะไรที่เหมาะสมกับตัวเองด้วยมันก็จะประสบความสำเร็จง่ายสุดค่ะนะคะไวด้วยนะคะนี่ก็คือสำหรับนะคลิปนี้ราศีเมษพื้นดวงชะตานะคะที่สามารถใช้ได้ตลอดชีวิตค่ะนะคะวันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์แสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้ค่ะว่าตรงหรือไม่ตรงอย่างไรนะคะ สวัสดีค่ะ